M-Showbiz.
คุณผู้ชมกำลังชมรายการ M-Showbiz สารพันบันเทิงเพื่อคนคอหนัง และนี่เป็นช่วง Movie Tricks กับการเจาะลึกเบื้องหลังหนังดังเป็นประจำนะครับ Gone Girl อย่างที่กล่าวไว้เป็นหนังเรื่องที่สร้างปรากฏการณ์ในโลกโซเชียลทั้งโลก โดยการไม่สปอยหนังแม้แต่ประโยคเดียวนะครับ และเป็นปรากฏการณ์ที่คนดูออกมาแล้วพยายามคะยั้นคะยอและขอร้องให้คนนั้นไปดู เพราะเป็นหนังที่ดูแล้ว เรียกว่าให้ทั้งความรู้สึกสะใจ พูดถึงเรื่องราวของชีวิตความเป็นจริงของคู่สมรสในสังคมปัจจุบัน วันนี้เราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ผู้กำกับแถวหน้าของประเทศไทยถึงความรู้สึกไม่ได้นำเข้ามาขายหนังเรื่องนี้นะครับ แต่ให้เขาแสดงความรู้สึกว่าเขารู้สึกเช่นไรกับหนังเรื่องนี้ เราได้มีบทสัมภาษณ์บางส่วนของผู้กำกับเหล่านี้มาฝากคุณผู้ชมทางบ้านจากหนังเรื่อง Gone Girl เชิญชมกันได้แล้วครับ ช่วง Movie Tricks
Nick Dunne, you're probably the most hated man in America right now. Did you kill your wife, Nick?
Everyone told us and told us marriage is hard work. Not for me and Nick.
มีหนังของผู้กำกับไม่กี่คนในโลกที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปดูมันมันในวันแรกที่มันเข้าโรงให้ได้ครับเดวิดฟินเชอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเพราะว่าผมเหมือนเป็นแฟนพันธุ์แท้ดูมาทุกเรื่องแล้วก็ดูหลายๆรอบเลยฮะแล้วก็ชอบงานของเขามากนะครับพอได้ดูก็รู้สึกว่าเออคือมันเป็นงานของคนทำหนังระดับปรมาจารย์จริงครับคือเวลาเขาทำหนังแต่ละเรื่องมันก็จะยกระดับแนวนั้นๆฮะอย่างอันนี้มันก็คือ Gone Girl มันไม่ใช่แค่หนัง thriller ปกติครับมันเป็นหนัง thriller ที่แบบปกติเขาจะสืบสวนไปแล้วหักมุมนิดหน่อยใช่ไหมฮะแต่นี่มันไม่ใช่เลยเพราะว่าพอเรื่องมันพลิกผันแล้วเนี่ยมันมีอะไรให้ตามอีกเยอะมากๆครับมันกลายเป็นหนังที่แบบมันมันเป็นกลายเป็นการต่อสู้เราเหมือนเกมจิตวิทยาของตัวละครเนี่ยซึ่งมันสนุกมากแล้วก็มีการจิกกัดสังคมทุกวันนี้ซึ่งโดนมากแล้วก็พูดเรื่องชีวิตสมรสอะไรด้วยแล้วก็เหนืออื่นใดคือมันเป็นหนังที่ยาวมากแต่ว่ามันไม่รู้สึกเลยฮะมันรู้สึกเหมือนแบบแป๊บเดียวผ่านเวลาไปแป๊บเดียวจบแล้วอยากดูต่อมันสนุกมากๆจริงๆครับ
ด้วยหน้าตาของหนังหรือจากหนังตัวอย่างหรืออะไรที่ได้เห็นมา มันความรู้สึกมันเหมือนว่ามันจะเป็นหนัง thriller สืบสวนสอบสวนฆาตกรรมอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าระหว่างที่ดูหลังจากกลางเรื่องไปแล้วเนี่ย มันเริ่มมีจุดพลิกผันนะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วหนังเรื่องนี้มันคมคายมากครับ ไม่ใช่พูดถึงแต่เรื่องฆาตกรรมสยองขวัญสืบสวนสอบสวนเท่านั้นนะแต่ว่าผมว่ามันกำลังพูดถึงชีวิตคู่สมรสคู่แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็พูดถึงได้ได้เจ็บแสบ แล้วก็เขาทำให้เราตื่นเต้นตื่นเต้นลุ้นระทึกแล้วเนี่ย พอวินาทีที่หนังจบเนี่ย เราก็จะรู้สึกกลับบ้านไปแบบถูกตอกหน้าหงายอะครับ
ตอนที่ดูจบปุ๊บเลยก็มีมันอึ้งครับมันอึ้งด้วยความความชอบแล้วก็แบบคือมันเรามันมันทึ่งที่แบบ หนังมันสร้างความรู้สึกและประสบการณ์ใหม่ๆที่ที่จริงๆแล้วมันก็มันก็ยังมีความเป็นหนังของผู้กำกับคนนี้อยู่เพียงแต่ว่าผม ผมสนใจกับเรื่องที่เขาเล่ามากกว่าเพราะมันเป็นมันก็เป็นเรื่องที่ ที่มันเป็น dark side ที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิต คือคือเราเราเชื่อมโยงกับมันได้เพราะผมก็เป็นคนที่ที่แต่งงานแล้วเนี่ยครับมันก็แบบโอ้ คิดกันอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยครับ
ที่เจ๋งจริงๆผมว่าน่าจะเป็นตัวนางเอกฮะเพราะว่าการ cast มาในเรื่องนี้มันเหมือนแบบโอ้โหมันส่งบท ให้คนนี้เกิดจริงๆฮะแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะเราจะรู้สึกว่าเธอคนนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วจะเป็นดาราที่ ไม่รู้ว่าจะบทนี้จะฝังกับเขาไปอีกนานหรือเปล่าเพราะเป็นบทที่ได้โชว์มากๆครับ
ในเรื่องของการแสดงนะครับผมรู้สึกว่า cast มาเป็นเบน เอฟเฟกแล้วก็ นางเอกเราจะเห็นว่ามันมีท่าทีบางอย่างในความสัมพันธ์ของของของคู่รักคู่นี้คู่แต่งงานคู่นี้ซึ่งแบบ มันไม่ปกติอ่ะมันตังหงิดตังหงิดนะครับระหว่างเรื่องเราก็แบบรู้สึกตังหงิดเอ๊ะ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 มาตลอดจน จนเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆเอาใจช่วยคนนู้นทีคนนี้ที วินาทีที่หนังจบเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เขา cast ได้ถูกถูกตัวจริงๆครับ นึกไม่ออกเหมือนกันถ้าไม่ใช่เขาเล่นแล้วจะเป็นใครอะไรเหมือนกับเหมือนกับคุณนางเอกครับเรารู้สึกว่าเขาสวย น่าหลงไหล น่าเอาใจช่วยอะไรตลอดเวลาแล้วก็มีมีบางอย่างอยู่ภายในอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือมันทั้งตื่นเต้นมันทั้งดีนะครับส่วนสำหรับคนที่เป็นแฟนผลงานของผู้กำกับคนนี้อยู่แล้วเนี่ยมันก็คือผมใช้คำว่า a must for the real แล้วก็คือว่า คนที่เป็นแฟนตัวจริงห้ามพลาดเลยครับนี่คือแบบมันเป็นอีก ไปอีกเบอร์หนึ่งของของหนังของเดวิดฟินเชอร์ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่าเรื่องแบบยากเยิกอะไรเลยแต่ว่าเล่าเรื่องของของของคู่รักคู่หนึ่งที่ที่มีปัญหากันแค่นั้นเองครับ
ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ นอกจากผู้กำกับจะเป็นผู้กำกับที่ดีที่น่าสนใจแล้วเนี่ย เขายังได้เรื่องที่ดีครับคือตัวนิยายเรื่องนี้ผมว่าถือว่ามันเขียนนะนับปีพศหรือณยุคสมัยเนี้ยแล้วมันก็ถูกสร้างในช่วงเวลาที่แบบ ที่ลงตัวมากครับ
หนังของฟินเชอร์ผมว่าถ้าใครเป็นแฟนหนังเนี่ยก็คงไม่พลาดอยู่แล้วแล้วก็การได้ดูหนังหนังเขาในโรงใหญ่มันเป็นสิ่งเป็นอะไรที่ฟินมากเพราะว่า อย่างที่บอกพลังของการน่าติดตามการเล่าเรื่องของเขามันเป็นงานของ คนทำหนังที่เก่งมากๆนะก็ไม่อยากให้พลาดกันครับ
Man of my dreams, this man of mine may kill me.
What about my side? Nick!
This man may kill me. In her own words,
This man may truly
kill me.
You ever hear the expression, the simplest answer is often the correct one?
Actually, I've never found that to be true.
จากเรื่องแรกสู่เรื่องต่อไปเป็นหนังแนวสงคราม ซึ่งพูดถึงเรื่องจริงของรถถังประจันบานกลุ่มหนึ่ง ที่นำทีมโดย War Daddy ที่รับบทโดย Brad Pitt ชาลเบิร์ฟโลแกนเลอร์แมน ไมเคิลพีนาและดาราอื่นๆอีกมากมายกับวีรกรรมเหล่าทหารกล้าที่นำเอารถถังเชอร์แมน ไปต่อสู้กับกองทัพรถถังแพนเซอร์ในการรุกคืบสู่เบอร์ลิน กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Fury เป็นผลงานของผู้กำกับเดวิดเอเยอร์สวันนี้เรามีสกู๊ปพิเศษมาฝากซึ่งน่าสนใจมากเชิญชมกันได้แล้วครับ ช่วง Movie Tricks
Wait till you see it. See what? What a man can do to another man.
In World War Two, you fought until you either won or died.
This is a very, very narrow, honest look at this one tank unit's life.
Fury is an authentic look at World War Two. It's April nineteen forty-five.
This movie is about reproducing history.
The key, it doesn't look like movie. It has to look like we just travel with these guys.
Every single soldier looks like a piece of art. How to recreate makeup is complicated. It's not just mud and dirt. No, it's blood from his friends.
In order to create authentic wardrobe, we went to Berlin to find costumes made in the nineteen forties. So every single item on this movie is an original, down to its button or hook and bar.
And action!
The most challenge on this movie is obviously the tank itself. The actual interior on this tank. It's literally like designing a car that comes apart, has sound, has engines, and have to work like a Mercedes once it's finished.
War Daddy is the king of the Fury. A very complex character with life and humor and love for his men.
A righteous Christian man who lives his life by the book and still will kill you if you are on the other side.
Kunas is the guy shoveling the ammunition into this weapon system.
He's a guy who's racked with fear and has seen darkness that he never knew could possibly exist.
The driver of the tank is Gordo. three hundred fifty thousand Mexican Americans served in World War Two.
Now, my hat goes off to um, David Ayer, who's paying homage to all the Latins that fought in World War Two that were unacknowledged.
Can't do it. I can't take anymore.
As opposed to just a war, this movie captures the emotion and psychology of it. That's what makes it a little bit different.
I see it! It's a goddamn tiger! Shoot the son of a bitch!
Combat's a brutal, brutal, dirty business. It's soul-crushing.
There's nothing digital about this. Real tanks, real uniforms, the equipment, all of it shot in the actual mud, rain, and pain of winter Europe.
Shoot! Come on!
Combat's a brutal, dirty business. It's incredibly taxing on the fighting man's soul. When we meet the crew, one of their own is dead. Then we get the replacement.
First Sergeant Collier, I'm your new assistant driver.
What is your name?
Norman.
He's so young and so innocent.
He's got this incredibly rough introduction to the war. His first day journey is kind of like what the last four years have been for us.
Do your job! Do what you're here for!
Kid, you're no goddamn good to me unless you can kill Germans.
War Daddy must break him of his innocence and also learn to be an effective soldier.
Put a big fat hole in his back.
I can't do it!
And it's a story of us five guys trying to survive and trying to keep each other alive.
They're exhausted, they're tired.
You don't get to choose who you're in a tank with, <laughs> but you'll end up being closer with them than anybody else in the world.
It's about a family under incredible stress.
Every day they go towards the fight, and they're scared.
พักชมโฆษณาสักครู่ครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับช่วง Home Entertainment สักครู่เดียวครับ
M Showbiz.
Warner Brothers Pictures Paramount Pictures Legendary Pictures ภาคภูมิใจเสนอ ผลงานเกริกเกียรติที่สุดแห่งความยิ่งใหญ่จากคริสโตเฟอร์โนแลนผู้กำกับ The Dark Knight ไตรภาค และ Inception กับภารกิจครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อโลกใกล้จะสูญสิ้น มนุษยชาติกำลังจะสิ้นหวังทะยานสู่จักรวาล เพื่อฝ่าวิกฤตกอบกู้โลกให้อยู่รอด แมทธิวแมคคอนเฮย์แอนแฮทเวย์ Interstellar ทะยานดาวกู้โลก หก พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์ โฟร์ ดี เอ็กซ์ และบนจอยักษ์ ไอแม็กซ์
เตรียมพบพระธรรมระดับอินเตอร์ที่จะทำให้คุณขำและอิ่มธรรมแบบที่คุณต้องร้องโอเค พระนครฟิล์มนำคุณมาฟุตฟิตฟอร์ธรรมเมื่อพระฝรั่งทำให้วัดต้องฮากระเจิง
หยุดวิ่งสายพานชีวิตจะกระจุย
ใช่ครับ ถ้าหยุดวิ่งระเบิดครับ
ฮะ
คิดถึงสิ่งดีๆที่เคยทำไว้สิ คิดไม่ออกอย่างนี้น่าตายไปตั้งนานแล้วนะครับ
นะโมโอเค หกพฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์
หนังดี ดอทคอม ของดีของหนังที่นี่ที่เดียว
หิวอ่ะกินอะไรดีอ่ะ
ญี่ปุ่นปะ
ฝรั่งไหม
จีนได้ไหมอ่ะ
นานาชาติขนาดนี้จะไปกินกันที่ไหน ฮอตพอต ฮอตพอต
เมนูใหม่ๆหลากหลายความอร่อยแบบนานาชาติของฮอตพอต จะเป็นแรงดึงดูดทุกครั้งที่คุณหิว สนุกกับความอร่อยที่หลากหลายกว่า ที่ฮอตพอต
เมื่อเมียเขาหายไป อย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นและได้ยิน twentieth Century Fox ภาคภูมิใจเสนอ ภาพยนตร์ระทึกขวัญเขย่าโสตประสาท จากวินาทีแรกถึงวินาทีสุดท้าย เธอถูกฆ่าหรือลักพา สร้างจากนวนิยายขายดี และผู้กำกับเซเว่นและ The Social Network เบน เอฟเฟล็กกับบทบาทท้าทายที่สุด โรสมุนไพรคุณจะจดจำเธอไม่มีวันลืม Gone Girl เล่นซ่อนหาย อย่าเล่าตอนจบให้ใครฟัง วันนี้ในโรงภาพยนตร์
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ M-Showbiz สารพันบันเทิงเพื่อคนคอหนังกับผมวิทรานะครับ และนี่เป็นช่วง Home Entertainment วันนี้เรามีภาพยนตร์แนวระทึกขวัญ สยองขวัญ ภาพยนตร์ไทยที่มีชื่อว่าบ้านขังวิญญาณมาฝากกันส่วนเรื่องราวจะเป็นเช่นไร ติดตามรายละเอียดกันได้แล้วครับ ช่วง Home Entertainment ภาพยนตร์ไทยวันนี้เป็นหนังชวนเขย่าวขวัญเรื่องบ้านขังวิญญาณ ซึ่งเป็นเรื่องราวของครอบครัวพ่อแม่ลูก และคุณยายที่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ แต่หลังจากนั้นสิ่งผิดปกติต่างๆ ก็เกิดขึ้นกับครอบครัวของทุกคน ซึ่งสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นทวีคูณความน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเขาได้พบกับผู้เป็นเจ้าของบ้านคนแรก ซึ่งเป็นผู้ที่จะนำพวกเขาสู่การไขปริศนาทุกอย่างที่เกิดขึ้น
พวกเขาไม่ต้องการสารแต่ที่เขาต้องการก็คือ
บ้านขังวิญญาณบ้านหลังนี้คนเป็นไม่ได้อยู่คนตายไม่ได้ออกครับ
บ้านถ้ารู้สึกว่าเหมือนกินของเน่ากลิ่นน้ำเหมือนกลิ่นศพทางเดียวก็คือคุณต้องย้ายออก
นี่มันบ้านกู กูไม่มีผีโว้ยได้ยินไหมกูไม่มีผี กูไม่มีผี กูไม่มีผี
โยมต้องตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาเยอะๆนะ
กูไม่เอา อาหารที่ผีกินเข้าไปแล้ว รสชาติก็จะเปลี่ยนไป
นี่อาจารย์หมายความว่าฉันกินอาหารต่อจากผีเหรอคะ
กูบอกให้ไปเล่นน้ำไง
ช่วง Best Quote มาถึงช่วงท้ายของรายการกันดีกว่านะครับ ในช่วง Best Quote กับคำคมจากหนัง ซึ่งวันนี้ขออนุญาตหยิบยืมมาจากหนังเรื่อง Boyhood นะครับ ซึ่งเป็นประโยคภาษาอังกฤษเข้าใจง่ายๆว่า You don't want the bumpers life doesn't give you bumpers ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆว่า ลูกไม่ต้องการกันชนหรอกเพราะในชีวิตจริงลูกก็จะไม่มี คุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในโลกภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังกับผมมิสรานรายการ M Showbiz สารพันบันเทิงเพื่อคนคอหนังนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันพักผ่อนนะครับ โอกาสหน้ากลับมาพบกันในในเวลาดีๆแบบนี้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
M Showbiz.